คาสิโนกำลังกลับมาแล้วครับพี่น้อง จากคลิปเสียงที่มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ มาติดต่อนะครับให้เงิน 10 ล้านกับสสนะครับ ที่จะให้ยกมือผ่านงบประมาณนะครับ แล้วก็งบประมาณนะครับ วาระแรกก็คืองบประมาณคาสิโนนี่แหละครับสสก็ถามกลับไปว่าพรรคไหนให้ซื้อเสียงว่างั้น ถามไปว่าเพื่อไทยไหม ผู้หญิงคนติดต่อบอกว่าไม่ปฏิเสธแต่ก็ไม่ยอมรับ อันนี้มันน่าคิดนะครับ แล้วสสก็ถามกลับไปว่าผู้ใหญ่ที่จะซื้อเสียงเนี่ยใครสอเสือไหม ผู้หญิงก็บอกว่าไม่ใช่ใหญ่กว่านั้นสูงกว่านั้น แต่ก่อนหน้านี้นะครับ ผู้หญิงคนนี้ก็ได้พูดมาแล้วว่าไม่ใช่ภูมิใจไทย ไม่ใช่ลุงป้อม ไม่ใช่ลุงตู่แน่นอน ถ้าคลิปนี้เป็นความจริงก็เป็นการแสดงถึงความชั่วช้าเลวทรามของการเมืองไทยนะครับ เพราะการเมืองไทยมันมีแต่คนชั่ว คนชั่วมันทำผิดมันก็เลยอยากมีอำนาจเป็นเจ้าหน้าที่เป็นราชการเพื่อจะได้ปกป้องความผิดตัวเองและจะได้โกงได้อีก เพื่อปกป้องความผิดของตนเองข้าราชการที่คนชั่วชอบที่สุดนะครับ ก็คือนักการเมืองนักการเมืองไทยก็เลยเต็มไปด้วยโจรและก็คนชั่วผู้มีอิทธิพล นอกจากปกป้องความผิดตนเองแล้วไม่ให้เจ้าหน้าที่ ระดับล่างๆมาเล่นงานได้แล้ว ยังสามารถเข้าไปโกงกินในการเมืองได้อีก แต่สสนี่อาจจะไม่เกี่ยวก็ได้สสนี่ก็น่าสังเกตนะครับ หลายคนนะครับที่ถูกติดต่อมารู้สึกจะเป็นพรรคประชาชนทั้งหมดเลยนะครับสสพวกนี้นะครับก็ออกมาออกสื่อว่าเขาไม่ได้รับทำนะครับ ไม่รับเงิน แต่พรรคประชาชนนี่ก็ต้องระวังนะครับ เพราะเป็นพรรคประชาชนโปรดักชั่นเหมือนกันนะครับ อาจจะมีประชาชนการละครหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่แน่ๆนะครับ เราไม่เอาคาสิโนนะครับ คนไทยเราไม่ชอบเขมรไม่ชอบกัมพูชาใช่ไหมตอนนี้ ถ้าไม่อยากให้เป็นอย่างเขมรหรือกัมพูชา อย่ามีคาสิโนนะครับ มันทำลายประเทศทำลายสังคมเลยนะครับ คนที่รู้จักสนิทกันเขาบอกว่าเคยไปเที่ยวกัมพูชา กัมพูชาไม่ได้เล่นการพนันเฉพาะในคาสิโนนะครับ ตามร้านค้าชาวบ้านทั่วไปเล่นกันหน้าบ้านเลยครับ ก็ต้องขอใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ชิปแปลว่าเรือ เรือหายสิครับ ถ้าไม่เรือหายก็เรือดำน้ำหายเลยครับ เจริญธรรมครับ